พันแปดแล้วโอ้โห ยิ้มหวานยิ้มหวานทีนึง
พี่มากินน้ำด้วยไหม
นี่จ้านูกัดมาแล้วจ้าขายนูกัดจ้านูกัดของเดอะเดสตินจ้าอร่อยไหมคะ
เออ
โอ้อร่อยไหมคะ
เออ
อุ้ย
เออเออเออ
มีคนดึงแก้มพ่อ
ไม่มีใครกิน
ไหนมังกรอ่ะคนบอกว่าอยากส่งมังกรให้หนู มังกรมา เอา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 มังกรมายังคะ
มันไม่มา
ยังไม่มาเลย มังกรยังไม่มาเลยอ่ะ
ทำไมต้องถือสองมืออะฮะถือแค่ข้างเดียว
อ่ะคนที่เพิ่งเข้ามานะครับนี่อันนี้ช่องจริงของเรา กด
อืม
กด follow ได้นะ
อ่า
อ่าอ๋ออ๋อ
อ่า
<laughs> มังกรมาแล้วอ่ะ
อืม
หนูกินอะไรไปคะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น แกะดูนูกัดนี่เราไลฟ์ขายนูกัดนะ นูกัด
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
นูกัดสตรอเบอรี่อร่อยไหมคะ
อร่อย ให้ระบบของสตรอเบอรี่ให้ยังไง
ทำไมถึงอร่อยหนูชอบใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
มีสตรอเบอรี่เยอะเลยปุ๊บ
ไม่มีอะไร คุณพ่อส่งให้อะไรคะ
หืม
เอออันนี้คืออะไร
ได้สิอ่ะหนูบอกก่อนสตรอเบอรี่นูกัดสตรอเบอรี่
ยังกัดสตรอเบอรี่
ของอะไรนะคะ
โคยา
ไม่ใช่ของเดอะเดสติน
เคยนี่คือ
ใช่อันนี้ปักตะกร้าไว้แล้วนะคะเอ้าทำไมมันหลุดออกมานี่เป็นอย่างนี้นะครับนูกัดของเราอ๋อ
ไม่ใช่เจ๊มาหล่น ไอ้ไอ้ก็ใหญ่
อันนี้คือนูกัดสตรอเบอรี่ค่ะอันนี้คือสตรอเบอรี่แห้งเป็นผลไม้แห้งกินได้อร่อย ตัวกระดาษนะครับที่ห่ออยู่นี่ก็คือกินได้เลยเนาะใช่ไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอยากให้สั่งไหมคะ
ใช่
ใช่สั่งเยอะๆได้เลยโอ้โหดาวมาเต็มเลย
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยสิ
เกลือเอากระดาษให้ยากันไหมเอาออก
ไม่ต้องนี่ไงบอกพ่อเดี๋ยวพ่อกินให้ดูเนี่ยกระดาษเขากินได้เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม
โอ้กระดาษกินได้เหรอ
อืม มันเป็นกระดาษที่ทำมาจากข้าวค่ะกินได้อร่อยมาก
น่าจะอร่อยมากใช่ไหม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม สนใจสั่งได้นะคะปักไว้ให้แล้ว อ่า
ว้า
แหมช่วยพ่อขายเก่งนะเนี่ยสามารถเก็บได้กี่วันเก็บได้เป็นวีคเนอะก็คือได้ไปอ่ะจริงๆแล้วตัวนูกัดเนี่ยถ้ากินแบบแช่เย็นแนะนำให้กินแบบแช่เย็นนิดนึงมันจะอร่อยกว่านะมันจะมีความแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบแล้วก็ มี texture ที่มันแข็งนิดนึง อัญญาชอบกินอะไร snowball กับนูกัดหนูชอบกินอะไรคะ ชอบกิน snowball ไหม
อันนี้ อืม
ทำไมเลียอย่างนั้นนะ
ไอ้เอานี้ได้ไหม
มีสนใจ ขนมตัวไหนก็ถามได้นะครับ สั่งเพราะอัญญาค่ะสั่งแล้วโอ้ขอบคุณนะ จะเซนนะกีฟ เก็บได้ไม่ถึงวันอดใจไม่ไหวกินหมดใช่มันอร่อยไง
อ่า
อืม อัญญาลีนคนไหนคะ
เนี่ยเราก็ตรงแก้มพ่อพ่อใหญ่
ใช่มีก้อนมาดึงแก้มพ่อเลยทำไงดีหนูจัดการให้พ่อหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เออเขานั่งดู
ไอวาไปไหนพี่วาอยู่เนี่ยเดินไปเดินมาพี่วาพี่วามาเล่นพี่วาเอาเอามังกรไหม
เอ๊ะว่าเขาเขาเธอมาให้ดูซิว่าเมียเธอพับดอกบัว
โอ้ยไม่ต้องดูหรอกเขาจะขายของไปเขาขายไป
อ๋อเหรอ เอ้าก็เนี่ยแม่สีเดือน
อืม ขนม
เดือนไหนไม่รู้
อัญญาก็คือกินโอ้โหไม่หยุดเลย อร่อยไหมคะ
เราไม่จัดระเบียบความสวยให้หลานเขาเลยนะ
อาเจ อาเจ
เจ็บเนี่ยป้าปุ๊กมาทำอะไรอะเจ็บเลย
ใครเจ็บ ไม่ใช่แล้วข้างล่างเลยใช่ไหมเจ็บที่ไหนลูก
<laughs> ขาไปติดไปชนกับโต๊ะอ่ะไปชนกับเก้าอี้ทำยังไงอะลูก
พ่อพ่อทำใช่ไหม
ไม่ได้ก็อี
อ๋อก็อี
เก้าอี้ทำ
รักพ่อเขาเนาะ
นักทีช่วงนี้ติดพ่อเป็นพิเศษเลยอะ
โอ้ก็อีค่ะ
เกิดอะไรขึ้น วันนี้นะโบไม่มาเหรอ
ไม่มา
อืมวิ มีหมวกด้วยหนูมีหมวกเปล่า
นี่
มีไหมคะชอบหมวกไหมคะ
เรื่องหัว
อืม <laughs> อ่ะ
ก็ติดไปอย่างนั้นแหละคงไม่มีใครอยู่พี่ฟ้าพี่บอย
อ๋อมิน่าวันนี้นะโบไม่มาเลยติดพ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โลกก็ดีนะติดดีโอ้พ่อชอบจังเลยพ่อชอบอยู่กับอัญญาจังค่ะ โหมีคนส่งดอกกุหลาบให้เราเต็มเลยสี่ห้าดอกเลยนะ ปับปับปับ
ใครก็หายใจหายคอ ในซอยบ้านเธอเปิดน้ำท่วมไหม
ก่อนนะ
หืม
ใช่ไหมไม่มีไฟเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
แต่มาซ้ำเติม
อ๋อเราต้องทำจอนี่ทำจอให้ขึ้นมาบอกว่าตอนนี้ ยอดเราเป็นไงบ้างใช่ไหม
ติดผักแมงลักได้ยัง
นะ ช่วยจัดหน่อยสิ มีใครมาช่วยจัดหน่อยสิ
บอกอ่ะนุ้ยน่ารัก
ของมัน
เฮ้ยขายไปได้สี่พันแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ
อะไรไอ้หวา
ร้องเพลงร้อง
พัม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 โอ้โหเป็นไงตัวเลขวิ่งยิ้มเลยยิ้มเลยยอดดียอดดียิ้มยิ้ม <laughs> พี่ปุ๊กมาช่วยจัดหน่อยสิ ดูสิลูกสาวก็อุตส่าห์มาช่วยขายของทั้งทีนานๆที
เอาอยาก ปะโป้
ไม่เอาไม่เอา
มาม่ามาเลย
นั่งขึ้นไปหาประพล
มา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 จ้าไอ้คือขนมหมอ
อ่าอุ้ยใส่หมวกใส่หมวกมาใส่หมวกมา
จัดอันไหนครับ
แต่หมวกมาเย่
ใส่หมวกมาเยอะ
จัดอันไหนครับ
หมวกมาเย่
ไปนั่งกับ
นี่ไงเอาขาตั้ง หน้าจอให้หน่อย
อยากกินจูจู
อ่ะจูจูอยู่ไหน
โอเคนะ
นี่
อันนี้
โอเคขึ้นนะ
มันต้องลังเลเลยวะก็เป็นสมิติเวชสิ
เก่งขึ้น
อ่ะลูกชิ้นหนูอะลูก
เออ
เอาแล้วเอาขนมออกไปทำไม
แม่ เดี๋ยวสิ
ขายขนมอยู่
เอ๊ะเย้
เออ
เปียก เดี๋ยวลูกทำไมทำเสียงอย่างนั้นล่ะ
แหมเราก็ เวอร์วังอะไรไงนี่นะ
อืมนี่ไม่ก็เอาไว้ตัวนี้นะ
มาอ่ะ จัดมา
ได้ไหม ที่จริงมันต้องเอาใส่จานนะ
ได้
อะชื่อ
ถ้าสองอันก็พอแล้วเนาะ
ชื่อชื่อ
หืม
ชื่อ
ขนมอ่ะ
ได้
ให้เขาแบบให้มันเห็นอ่ะ
เอาเอา
อันนะอันนี้ อ่านี่วางไว้ก่อนแป๊บนึง
เอาแก้วละ
วาง
เอามา
วางอะไร
TikTok I love you so much เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คิว
เอานี้อันนี้แกะ
นะเป วันเชียว้าวว้าวว้าว
เกสร
The wheels on the bus go round and round โหขอพ่อกัดได้ไหมเนี่ย
กินก็จับได้นะ
เกสรเหรอ
อ่ะ It's just ละ
นั่งตรงนี้ได้ไหม
คืออะไรอ้าวไม่ให้ของขวัญได้อีกแล้ว
อืม
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเหมือนเราไม่ทำอะไรผิดนะแล้วมันเหมือนมันทำอยู่แล้วอ๋อแล้วมันก็เลย
อืมเหรอ ไป
อ่ามาแล้วครับ
ส่งของขวัญไม่ได้อีกแล้วงงงงตัวเอง งงงงที่ TikTok แต่ก็รักนะ
อืมรักละ
เพราะว่าขายขายของ
อืม
อืมก็ก็เลยรัก
I love you
อืม I love you เป็นครั้งคราว
ยังมีอยู่ใช่ไหมวะอันนี้
อืมอันนี้ช็อกโกแลต มีมีแกะมาเอาสีขาวสีชมพูสีอะไรนี่แกะมาเลยครับ
อย่าเยอะสิเอาสองอันพอละเดี๋ยวมันแห้ง
หน้าจอตัวเลขกับ
อย่างเงี้ยเขาถึง
อืม สะท้อน สะท้อนแสงอีกอ่ะ อ่ะ
แค่นี้สองอันพอละเธอ อ่ะ ไหนว่าขนมอ๋อโอเค แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละพอละ เดี๋ยวเราจะได้
ทำไมแกะ
สองอันพอ
อัน เอาสีสีมาอีกสักอันสีสีสี mixed berry มาอีกสักอันหนึ่ง สีม่วงก็ได้อ่ะแกะแล้ว
พอละพอละพอละ สามอัน ฉันยังใช้บราวนี่เลย
อ่ะเธอนี่
เธอจะมาเก่งกับฉันได้ไงวะ
ขาย
มันเอามาจาก
นูกัดอยู่
เอามาจากจีน
ส่งสติกเกอร์ไม่ได้แล้วตอนนี้อัญญาไปไหนอัญญาเดินไปละเพราะว่าสติกเกอร์ถูกระงับ
อืม
หอมไหม
หอมมากเลยค่ะไปให้พ่อพ่อสิ
รสไหนเปรี้ยวสุด
พ่อพ่อดูเขานะ
เอาจริงก็คือ mixed berry นะ
พ่อพ่อ
mixed berry ขา
เอาว่าจม
ไหนขอพ่อดม
จับไปจนได้แล้วพี่ว่าออกไปเลยไป
หอมจัง
ถ้าถามว่าหอมไหมนะอ่ะมามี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 
ขายขนมครับขายไปได้ยี่สิบเจ็ดชิ้นละ
หอมก็ให้ดมมือหน่อยเราผู้สาวไปล้างมือเอง
อืมหอมจังเลย
หรือไปล้างมือเองนะ
เราไม่พูดอะไร
อืม
โอ้โหสะอาดได้ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ข้าวมันนี้
หนีไปล้างมือเองเลยนะเราอ่ะ เปียกหรือเปล่า
ช่วยดันป้าคนนั้นออกไป ใครใครพิมพ์มา
ไอ้ปาเก้ป่ะ
คุณเหมียว
อ๋ออ๋อเหนียวสาวิตรี
<laughs> คุณเหมียวสวิตตี้
มาเดี๋ยวนี้เลยอาเหมียว
บอกเหมียวนะเหมียวมีมีน้ำยาปูนะเหมียว
วันนี้มีน้ำยาปูนะวันนี้เรากินเดี๋ยวให้ดูข้าวกับข้าววันนี้
เออ
ป้าปูเอ่อป้าป้านุชปล่อยของ
มนุษย์ทำ ปูปูของป้าปุ๊กะทิของป้านุช
บอกแล้วดมซิเหม็นแล้วเนี่ย
โอ้โห
เหม็นไหม
ไม่ใช่น้ำยานะ
ไม่ใช่น้ำยา
มันคือปูกับน้ำยา ไม่ใช่น้ำยาปูนะมันคือปูน้ำยา
เอามาใกล้กวี ก็วิ่งหนี
ซึ่งแบบกินแล้วแบบ ท้องเสียตลอดเลยอ่ะไม่ไม่ได้หมายถึงท้องเสียงั้นนะ ผมเป็นคนแบบว่าพวกกินพวกแบบแกงสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย เอ่อบิมกินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่ก็เดี๋ยวเรือบางบางอันนะ
กิน แกงแกงป่าอะไรเงี้ยกินแล้วแบบชอบท้องเสีย
จริงเหรอแกงป่า
บางทีมันเผ็ดแล้วเราไม่รู้ตัวว่าอ๋อเราอาจจะไม่ใช่คนแบบธาตุแข็งขนาดนั้นนะแล้วเรากินไปก็รู้สึกว่าอืม เข้าห้องน้ำสบายเลย ไปทานข้าวก่อนค่ะทานข้าวก่อนอ่ะโชคดีแต่ก็ยังมีคนอยู่กับเรานะ พ่อพ่อมาบางแสนที่ผ่านมาวันไหนเมื่อวานนี้เราเพิ่งไปมา
ขอหน่อย
สั่งเรียบร้อยแล้วจ้า
พี่ช้าหรอก
ยอดนะก็มานะครับขนมนะฮะขนมก็คือของ Le Destin นะตัวนี้เป็น
อันยา
แบรนด์ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ของบ้านเราเองใครอยากอุดหนุนก็
เร็วเร็วเร็วอันที่สองนะอันที่สองนะลูก
จัดมาได้เลย
อันที่สองโอเคสวิงเลยไม่ใช่นะอ่ะโอเคอัญญาทำให้ดู
เดี๋ยวเอา
ที่ผ่านตรงอีตรง
กระโดดวัน
auto lock เข้าไปก่อน
ไอ
ลงมาเลยกระโดดข้ามลงมาเลย
ตรง
อันที่สอง
เลี้ยวตรง
ไม่
ทางเลี้ยวตรงซ้ายตรงบ้านเราที่เป็นที่กว้าง
จัดไป
เฮ้ย ไม่เอาลูก
ๆตรงที่มันปลูกต้นไม้ต้นมะพร้าวต้น
เจ็บไม่ได้เดี๋ยว
พออ่านต่อ
ตรงนั้นอะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อเพิ่งเข้ามาขายอะไรขายขนมครับนี่
ไม่ได้ลูก
แบรนด์นี้
พอพอออกจากหมู่บ้าน
ไม่ได้ไม่ได้
เลอเดสติน
ใหญ่อะ
มาวิ่งก่อนเร็ว
มันจะมี อีตรงซ้าย
ออกจากซอยบ้านเรา
อ่า
ออกไปทางบางละตราด
อืม ซอยละสาม
บางละตราดเข้าไปในลาสาม
อ่าพอเข้าไปปั๊บมันมีร้านกาแฟแถวร้านใช่ปะ เลยมีต้นไทรแล้วก็ตรงนั้นอะ
อ่า
หนึ่งหนึ่งตะกร้าเหรอหนึ่งตะกร้า
ที่เขา
ตะกร้าหนึ่งมีกี่ชิ้นมีเก้าชิ้นนะมีเก้าชิ้น
ที่ไหน
จะเล่นปะ
อะไรดี เราใส่จานชิมได้ไหม ตักใส่เลยนะตัก
ขยันมากเลยพ่อพ่อใช่ไหมลูกตั้งสี่คนมันก็ต้องขยันแน่นอน
ใส่ถ้วยดีกว่า
มีตะกร้ารวมเบอร์รี่ไหม มีไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อเพิ่มให้ไหม
ไหน
อ้าวเราไม่ได้กดตะกร้ารวมมา เดี๋ยวเพิ่มให้
หนูเด็ดได้ไงเอา
ตะกร้ารวมเบอร์รี่ อ่า
วางไหนวางไหน อาหารวางไหนคะ วางไหน เออไปนะ อืม ไข่เจียวสักหน่อยมาเถอะ
เดี๋ยวพิมพ์ให้ รวมเบอร์รี่ใช่ไหม
ไข่เจียวเลยพี่ หึ อันนี้อะไรอันนี้ชาไทยไม่ให้สิ อันนี้ให้สิ เอาใคร
เอ้าเหมือนรวมเบอร์รี่อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ
ไข่เจียวให้ออยเท่าไหร่
นี่อึ๊บ อ่ะได้แล้วตะกร้ารวมเบอร์รี่มาครับ
เดี๋ยวเราต้องไป ที่เรานัดไว้ด้วยนะพี่
เออเดี๋ยวต้อง อันนี้ครับตะกร้ารวมเบอร์รี่เก้าชิ้น กดสั่งได้เลยพ่อปักมาให้แล้ว ในนั้นก็จะมีนี่สตรอเบอรี่มี mix berry มีบลูเบอร์รี่สามรสนี้ก็เป็นรสรสชาติที่มันจะออกแบบมีความเปรี้ยวนิดนึงมันทำให้แบบกินแล้วมันไม่เลี่ยน แนะนำนะตะกร้านี้ รวมรสที่แบบหลายคนชอบ เพราะพ่อต้องเปิดคาเฟ่แล้วพ่อจะไปเปิดไงคาเฟ่ที่ภูเก็ต ในระหว่างนี้เราก็ชาร์จมือถือไปด้วย โทษนะทุกคน นี้มันเริ่มกลับมาส่งไอ้นี่ได้ยังไง ดูสิ โห ไม่กลับมาเลยเหรอ <laughs> อ่าก็
พ่อมีเพชรด้วยนะ
อะไรนะ เพราะพ่อใส่แว่น ให้พ่อใส่แว่นเหรอ โอ้มีคนซื้อเยอะเลยอ่ะขอบคุณนะทุกคน ไปออกไปสามสิบแปดถุงแล้ว อยากจะแบบให้พ่อนั่งกินข้าวไปด้วยนี่ไหมมามีมายัง มามีมากินข้าวมาเดี๋ยวไป
ไป ไปอะไรนะไปทำ เอาดอกไม้ไหว้
ออยกินอะไร เอาไปทำอะไร
พี่เกียร์ดอกไม้เลย ไหว้เขา
อ๋อดอกไม้ขึ้นไปแล้ว ซื้อแล้วค่าจะดีกว่านี้ได้เห็นหน้าน้องไอวา
อะไรนะ
ไอวาเขาอยากเห็นหน้าไอวา
สั่งยังคะ เอามาโชว์ด้วย
เขาบอกว่าซื้อแล้ว แต่อยากให้เห็นหน้าน้องไอวา
ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ น้องไอวากำลังนี่แป๊บนึงนะคะ
เสียงไอวาแบบ
กำลังเชยชม
เสียงไอวาแบบมีความสุขมาก เดี๋ยวเรียกวิธีการเรียกลูกนะ มีใครอยากกินไข่ต้มไหม ไอ้บากินไข่ต้มไหมคะ
ไอ้วาก่อนเลยนะ
ไข่ย่างไข่ย่าง
ยัง อ่ะมายืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อน ขึ้นมา ยืนตรงนี้อ้าวลุกขึ้นมาไข่ต้มอ่ะยืนขึ้นมาอีกยืนขึ้นมาบนนี้
ไข่ต้ม
ยิ้มทีนึง ยี
ไอพี่หอ่ย
ไปกินไข่ต้ม
กินใช้แล้ว
เธอกินไข่ต้มใช่ไหม
อ่ะมาพี่ไอวามา
ค่ะ
พี่ไอวามายืนตรงนี้
อายกินไปแล้ว
เออไอ้ยากินไปแล้วเราไข่เจียว
พี่ไอวาจะกินไหมคะ พี่ไอวากินไข่ต้มไหมคะ
คุณไปถ่ายรูปพี่ๆเขาหน่อยสิอยู่กับมัมพ่อพ่อสิแล้วถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปพี่ๆเขาหน่อย ถ่ายรูปพี่ๆแล้วแบบดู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 
ด
ไข่ต้มค่ะ
ี
อืม ถ่ายรูปพี่ๆเขาหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
นี่ถ่ายถ่ายให้หน่อยนะ
ทุกคนยิ้มนะ
เอออ้าวโหโหขึ้นเลยอ่ะขึ้นมาหนึ่งพันมาเร็วเร็วเอาขึ้นอีกแล้วถ่ายรูปพี่เขาสิถ่ายข้างในนี้ ถ่ายแม่ทิพย์หน่อยพี่มาคะ เอ้ยอ่ะแล้วโชว์ให้พี่ก็ดูด้วย โชว์ได้ไหม อ่า โอ้โห มาเร็วเร็วอีกแป๊บหนึ่งก็สองหมื่น ซื้อหน่อยค่ะบอกสิซื้อเลยได้ติ้นหน่อยค่ะโอ้โหเต็มปากแล้ว
นะไม่ต้องพูด อยากซื้อซื้อ
เต็มปากเลยหลานฉัน พี่วะ
อ่ะเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว
พี่วะเต็มปากเลยพี่วะ
ยังไงดีอะตัดยังไงดี ถอยไปหน่อยอึ๊บ แป๊บนึงนะทุกคน
จานเล็กก็พอแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเลอะเปล่าเลยอุ้ยอุ้ย
เลอะไปแล้ว เยอะด้วย
จริงเหรอ
พี่มากินดีๆนะลูก
เหลืองแน่
เหลืองไปแล้ว
แล้วขนมเธออ่ะ
เริ่มแล้วดึงดึงออก ดึงออกเลย เนี่ย
อ๋อเออทางทางนั้นมาก็ได้นะอะไรฉัน
เออ เออ ระหว่างนี้เราก็จะกินข้าวกันนะฮะ ก็ ไม่ได้พูดขายอะไรนะครับซื้อก็ซื้อ
ว้าว สองหมื่นหนึ่งแล้วขอบคุณมากๆเลย
ซื้อ กินข้าว
พอเงยหน้ามาอีกทีหนึ่งแสนหนึ่งว้าว
ขายขนมจ้า แต่ว่าตัวคนขายกิน ขนมจีนจ้า
ขนมจีน
อะไร
เออนี่คืออะไรเนี่ย
ค่ะ
หอยทากหอยทากคนอื่นไม่ได้เอ่อ หอยทากกินได้นะคะหอยทาก หอยทากกินได้นะคะ หอยทากเนี่ยไหม ตัวแหละ
เดี๋ยวพี่พาจะไม่
มาลงเกวะ
อืม
ถ้าโยนที่ไว้
ว่าค่ะ
ค่ะ อะไร ข้าวของพี่ไว้
เราเป็นตัวแบบ
โหของ เผ็ดนะเนี่ยของพี่นุชอ่ะ
ทำเป็นจิ้งจก
เผ็ดมาก
ไหน เดี๋ยวก็มาหาเลยจิ้งจกเขากดเลยนะ มาหาจิ้งจก
ไม่เอา
ไอ้จะเป็นแมลงวัน
ไม่เอา
แมลงวันเขาเป็น
เรียกว่าที่
แมลงวันเป็นจิ้งจกเลยเหรอแมลงวันตัวเล็กนิดเดียวไอ้วาก็เป็นไอ้ไอ้วาก็เป็น ไอ้วาก็เป็นยุง ได้ไหม ไอ้ฉันก็เป็นอะไรนะ ความ
ไอ้ไอ้เป็นคนจะไป
ไฟเหรอ
เอาเป็นวันจะไป ไอ้คนจะไป ในวัน
ไม่กินแมลงวัน ไม่ใช่แมลงวันเหรอ
ที่เราเป็นคนจะไป
มันเริ่มมันเริ่ม
สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ไหมคะพี่ดำมาได้ไหม
บ้านยา
ได้เหรอคะ
อันไหนอร่อย ที่ปักอยู่นี่คือคือแบบตะกร้ารวมนูกัด เบอร์รี่นะครับ ถ้าชอบแบบออกเปรี้ยวๆหน่อยนึงแบบไม่หวานมากก็กดตัวนี้ครับ ที่ปักตะกร้าไว้ให้ มันจะรวมสามรสชาติด้วยกัน แต่ว่าถ้าเผื่ออยากลองทุกรสมันก็จะมีตะกร้าที่แบบ รวมเก้ารส เลือกดูได้
ต้องซับน้ำด้วยเหรอ
อืมแล้วแต่สิแล้วแต่
มีไข่เจียวด้วย
มีไข่เจียวด้วยไม่กินไข่ต้ม
วันนี้ไข่เจียวดูดี
เสร็จแล้วเหรอ ไม่กินไข่ต้มไปนะไข่ต้ม
พี่ปูชอบกินไข่อะไรพี่ปูก็ชอบกินไข่ต้มใช่หรอ
ไข่ต้มก็กินกับไข่ไข่ขาวไง
ครับ ขอบคุณครับ
ร้านขนมจีนนี่แล้วแต่อารมณ์เขานะ บางทีเขาก็แจกนะบางทีเขาก็ไม่แจกนะ
เบอร์รี่เกิดรสชาติยังไง
ซื้อโลแจกครึ่งโลบ้าง
เบอร์รี่เกิดมันจะออกคล้ายๆแบบมีกลิ่นโยเกิร์ต
ใช่ไหม ถุงละครึ่งโลนะ
เข้ามาด้วย
ร้านเขาซื้อครึ่งโลป่ะ
แล้วก็ ก็จะเปรี้ยวน้อยกว่า mix mix berry นิดนึง แล้วในเบอร์รี่ก็ <coughs> ในเบอร์รี่เกิดอ่ะเขาจะใส่พวกผลไม้แห้งค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่มีถั่ว
อ๋ออ่ะแล้วถ้าสิบบาทยี่สิบ
มันจะให้ความรู้สึกสดชื่น จริงๆ ถ้าถามความรู้สึกนะ ชอบกินรสเบอร์รี่เกิดมากสุด
ใช่ก็จำหนูไม่ได้ไง จำหน้าป้านุชได้ แล้วผู้ชายมานี่ให้เยอะเลยนะ ผู้ชายมาให้เยอะนะ เออกินไข่
สั่งได้ครับ ตอนนี้ ตอนนี้เรายังมีออกบูธที่ไหนไหมไม่มี ไม่มีแล้ว
มีสิ
เร็วๆนี้มีไปที่ไหน รู้สึกเหมือนจะเป็น